จากประเทศไทย เรื่องเล่าที่อ้างว่าเป็นเรื่องจริง นี่คือเรื่องที่โพสต์โดยผู้ใช้ไม่เปิดเผยตัวตน บนหมวด X เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2009 เอาล่ะทุกคน ผมมีเรื่องเล่าดีๆมาฝาก พวกคุณน่าจะสนใจ ตอนนั้นผมเรียนอยู่เกรด 9 เรียนอยู่ที่ฮ่องกง ในปีนั้นโรงเรียนจัดทัวร์ประจำปีที่หมายคือประเทศไทย เพื่อไปตั้งแคมป์ในชนบท เข้าพักในหอพักแถวแคมป์นั้น ทุกปีโรงเรียนจะไปตั้งแคมป์แบบนี้ เพราะการเดินทางมันสะดวก โรงเรียนเห็นว่าดีที่สุด ท่ามกลางเสียงเล่าลือจากรุ่นพี่ พวกเขาพูดถึงหอพักที่นั่น ห้อง 4D ผีมันดุ แล้วมันก็เหมือนโชคจะเข้าข้างผม ที่หมายถึงโชคร้าย ทางโรงเรียนบอกกับผมว่า ผมจะได้พักที่ห้อง 4D กับเพื่อนร่วมชั้น1คน วันที่ไปถึงมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ พวกเราได้เดินป่า ปีนเขา ทำกิจกรรมกลางแจ้งทั่วไป พอถึงช่วงพัก บอกตรงๆว่าโคตรเหนื่อย ปกติไม่เคยได้ออกกำลังแบบนี้ เลยตัดสินใจกลับไปที่หอพักทันที ผมนอนอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ที่พกไป กะว่าจะอ่านให้มันจบไปเลยรวดเดียว แล้วทันทีที่ผมเปิดหนังสืออ่าน ผมเห็นแวบๆ มันเหมือนจะมีใครบางคน แอบมองผมอยู่ตรงหน้าต่างห้องพัก พอผมหันไปมอง ไม่เห็นมี แต่ที่พุ่มไม้นอกหน้าต่างนั่นสิ มันยังมีอาการสั่นไหวบางอย่างอยู่เลย แสดงว่ามันต้องมีใคร หรือมีตัวอะไรสักอย่างเพิ่งวิ่งหนีหายไป ตอนช่วงที่ผมหันไปมองแน่ๆ ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดสนใจอะไรนัก อาจจะเป็นสัตว์บางชนิดที่มันอยากรู้อยากเห็นละมั้ง คิดได้แบบนั้น ผมก็กลับไปอ่านนิยายต่อ ช่วงหลังอาหารเย็น ผมกลับเข้าห้องพัก แล้วเริ่มนั่งเล่นกัน เล่นอะไรเหรอ ก็ไพ่ไงล่ะ มันเป็นกีฬาทางสมองยอดฮิต พวกเรานั่งเล่นกันในห้องส่วนกลาง ตอนนั้นมันก็ค่อนข้างจะดึก น่าจะประมาณ 5 ทุ่มได้ จริงๆมันเลยเวลานอนไปแล้ว ครูก็เดินมาตรวจดูพวกเรา เพื่อให้แน่ใจว่าจะกลับเข้าห้องพักกันครบทุกคน ครูบอกว่าไฟทุกดวงจะดับตอนเที่ยงคืนนะ พอคุณครูเดินออกไป พวกเราก็นั่งเล่นไพ่กันต่อ และขณะที่กำลังเพลิดเพลิน ทุกคนในหอพักนั้นก็เริ่มได้ยินเสียงฮัมเพลงดังขึ้น มันดังเบาๆ เสียงร้องนั้นคล้ายเสียงเด็ก มันเป็นเสียงแหลมเล็กๆ ดังออกมาจากทางห้องน้ำ เคยสังเกตกันไหม เวลาเราอยู่ในห้องน้ำแล้วทำเสียงอะไรก็ได้ในนั้น เสียงมันจะดังออกมาเป็นเสียงก้อง เสียงฮัมเพลงนั่นก็เป็นแบบนั้น พวกเราก็เลยคิดว่าเสียงน่าจะมาจากทางห้องน้ำ ผมเลยอาสาลุกไปดู คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัว อาจเป็นเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ก็ได้ บางคนอาจตั้งเสียงแบบนั้นเอาไว้ แล้ววางลืมไว้ในห้องน้ำละมัง แล้วใครบางคนที่ว่านั้นก็น่าจะรู้ แต่เขาขี้เกียจลุกไปหยิบเอง มันก็ได้อยู่หรือเปล่า เพียงแต่พอผมเดินเข้าไปใกล้ขึ้น จนห่างประตูห้องน้ำเพียง5 เมตร เสียงฮัมเพลงนั่น มันก็เงียบลงไป บอกตรงๆ ผมแอบขนลุกอยู่เหมือนกัน แต่ในหอพักตอนนั้น พวกเรามีกันตั้ง8 คน ก็เลยไม่ได้กลัวอะไรนัก จนใกล้เที่ยงคืน ไฟที่ห้องรวมถูกปิด ทุกคนกลับเข้าห้องพักของตัวเอง หลายคนเข้านอนทันที เพื่อจบวันอันแสนอ่อนเพลียนี้ เพียงแต่มันมีบางสิ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ผมไม่ควรทิ้งท้ายแบบนั้น มันเหมือนกับนิยายมากเกินไป แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ตอนนั้นน่าจะประมาณ 5:45 ผมได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนดังมาจากห้องนอนอีกห้อง ผมกับแอนดรูที่เป็นเพื่อนร่วมห้องที่ผมบอก รีบวิ่งออกไปดูว่าเป็นใครทันที แล้วก็ได้เจอเพื่อนคนอื่นๆ ที่อยู่ในห้องอื่นๆ โผล่ออกมาจากห้องของตัวเองพร้อมๆกัน พวกที่อยู่ห้องสองหน้าตาตื่นมากๆ พวกเราเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น สตีฟ เพื่อนคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเห็น มันเป็นร่างคล้ายคน อยู่ในชุดคลุมยาวสีแดง ร่างนั้นเดินผ่านประตูห้องไป ตอนนั้นเขาเกือบจะหลับอยู่แล้ว บรรยากาศในห้องก็มืด ซึ่งผมกับแอนดรูก็รีบเข้าไปดูในห้องของเขา แต่มันก็ไม่มีอะไร ว่ากันตามตรง สตีฟเขาเป็นคนตัวใหญ่ เป็นนักกีฬา สูงประมาณ6 ฟุต 2 นิ้ว เป็นคนแข็งแรง และไม่ใช่คนนิสัยแปลกแต่อย่างใด พอเห็นทีท่าตกใจของเขาแบบนั้น มันก็ทำให้พวกเราทุกคนรู้สึกไม่ค่อยดี เวลาผ่านไปจนตี 2พวกเราต้องตกใจกันอีกรอบ ทุกคนรีบวิ่งไปรวมกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่น เพราะเหมือนจะได้ยินเสียงคนหัวเราะเบาๆ ดังออกมาจากทางเดินข้างนอกหอพัก ตามด้วยเสียงดังแกร่ง เหมือนมีคนถือโลหะบางอย่างมาเคาะกำแพง เสียงนั้นไม่ได้หายไปแต่อย่างใด และมันก็ดังเข้ามาใกล้ประตูหน้าขึ้นเรื่อยๆ จนเข้ามาใกล้มากๆ เสียงนั้นมันก็เงียบหายไป พวกเราไม่อยากจะนอนกันต่อแล้ว อยากจะวิ่งออกไปไหนก็ได้ เพราะมันเกินกว่าความน่ากลัวปกติไปมาก ทุกคนเลยตกลงกันว่าจะหอบเอาฟูกนอนจากห้องของตัวเอง มานอนรวมกันที่ห้องนั่งเล่นรวมจะดีกว่าเฟอร์นิเจอร์ตรงนั้นถูกเคลียร์ทุกคนมานอนรวมกันจริงๆจนกระทั่งเวลาผ่านไปเหตุการณ์ที่มันควรจะจบ ก็ได้เกิดขึ้นมาอีก ตอนนั้นทุกคนที่กำลังหลับกันหมดต้องสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงนั้น มันเป็นเสียงดังตุบๆดังมาจากหลังคาของหอพัก จังหวะเสียงเหมือนการเดินใครมันจะมาเดินบนหลังคาตอนนี้แต่มันดังแบบนั้นจริงๆดังจากทางห้องพัก 4D ของผมก่อนแล้วค่อยๆดังเข้ามาใกล้ห้องรวมขึ้นเรื่อยๆพวกเราทุกคนตัดสินใจที่จะขึ้นไปดูเพราะไม่มีใครอยากจะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวมันต้องมีตัวอะไรเดินอยู่บนหลังคาไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนถูกเปิดเพื่อส่องหาที่มาของเสียง ส่องจากข้างล่างไม่มีทางเห็นเพราะเสียงนั้นมันมาจากบนหลังคาเพื่อนคนหนึ่งเจอทางขึ้นไปบนหลังคาก็เลยพากันขึ้นไปดูพร้อมๆกันแต่ก็ไม่เจออะไรบนนั้นลงมาดูรอบๆหอก็ไม่มี นอกจากทางขึ้นภายในหอแล้วข้างนอกไม่มีอะไรเหมือนบันไดขึ้นไปบนหลังคาเลย ที่มันดูเหมือนจะมีขึ้นไปได้ก็คือท่อรางน้ำฝนขนาดใหญ่ มันอยู่ข้างๆหน้าต่างตรงจุดที่คิดว่าเห็นร่างในชุดสีแดงซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ทางขึ้นบนหลังคา ผมเห็นบางอย่างแปลกๆตรงหน้าต่างนั้นมันสกปรกสุดๆและที่รอยสกปรกนั้นผมเห็นรอยลาก5 รอยที่มันเหมือนกับมีคนเอานิ้วของตัวเองไปรูดเล่นกับรอยสกปรกนั้น รอบๆท่อน้ำทิ้งมันก็เปียกแฉะ เละเทะจนเป็นโคลน ถ้าจะมีใครขึ้นหลังคาจากตรงนี้ก็น่าจะต้องมีรอยเท้าหรือรอยอื่นเหลืออยู่บ้าง แต่ผมไม่เห็นรอยอะไรเลยนอกจากรอยนิ้วมือนั่น ในที่สุดทุกคนก็กลับเข้าหอกันไป คิดว่าพรุ่งนี้ค่อยไปเล่าให้ครูฟังน่าจะดีกว่า แต่พอได้กลับเข้ามาข้างในตรงจุดห้องรวมที่เรามานอนด้วยกัน ฟูกนอนของทุกคนที่มันควรจะวางเรียงกันตรงนั้นกลับถูกดึงไปทางที่ห้องน้ำอยู่ พวกมันเข้าไปอยู่ในห้องน้ำอย่างละครึ่งผืนขัดกับประตูห้องน้ำที่มันควรจะปิดเอาไว้ พอได้เห็นอะไรแบบนี้ไม่มีใครกล้าบอกแล้วว่าพวกเราคิดไปเองการเข้าเวรยามจึงถูกดำริขึ้นมา ซึ่งทุกคนก็ยอมรับหน้าที่แต่โดยดี เช้าวันนั้นพวกเรารีบไปที่โรงอาหารเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้คุณครูรู้คุณครูตั้งใจฟังพวกเราและเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแน่ๆ เพราะมีครูอีก2 คนยืนยันว่าได้ยินเสียงเหมือนกัน เสียงที่เหมือนกับเหล็กเคาะกำแพงและเสียงเดินบนหลังคาที่ดังมาจากหอพักฝั่งของพวกเรา ทางครู2 คนนั้นบอกว่า พวกเขาเองก็เห็นร่างของใครบางคนเดินผ่านหน้าต่างห้องของพวกเขาเหมือนกัน เห็นอยู่หลายครั้งมากกว่าพวกเราอีก บทสรุปของเหตุการณ์ครูบอกว่าเดี๋ยวก็กลับกันแล้ว ดังนั้นทุกคนควรไปขึ้นรถบัสเพื่อทำกิจกรรมก่อนเดินทางกลับ ช่วงก่อนจะกลับ ผมกับสตีฟได้คุยกับผู้ดูแลค่ายพักแรม เราถามเขาถึงเหตุการณ์แปลกๆ ซึ่งเขาก็ยอมบอกกับพวกเราว่า เมื่อก่อนเคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปวิ่งเล่นอยู่แถวทางหน้าต่างที่มีท่อรางน้ำฝนใหญ่ๆนั่น ตอนนั้นมันเคยมีท่อต่อขึ้นไป ยาวไปจนถึงบนหลังคา สามารถปีนขึ้นไปได้เหมือนกับบันได ซึ่งเด็กคนนั้นก็ปีนขึ้นไป ทั้งที่มันเป็นช่วงฤดูฝนอยู่ ด้วยหลังคาที่มีความเอียง ร่วมกับน้ำฝนที่เปียกยังไม่แห้ง มันได้ทำให้เด็กคนนั้นลื่นตกลงมา เสียชีวิตตรงหน้าต่างนั้นพอดิบพอดี แม่ของเด็กซึ่งเป็นแม่บ้านของที่นี่ เธอเสียใจจนตัวเองเป็นบ้า ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องน้ำ แล้วฮัมเพลงอยู่ในห้องนั้นไม่ยอมหยุด ฮัมเพลงอยู่ทั้งวัน จนกระทั่งประมาณตี 3คืนนั้น เธอก็หัวเราะวิ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง ปีนขึ้นไปบนหลังคาทางท่อรางน้ำฝน แล้วก็กระโดดลงมา ตามลูกสาวของเธอไป บอกตรงๆสำหรับตัวของผม มันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ได้ไปเมืองไทย Thailand an allegedly true story หรือประเทศไทยกับเรื่องเล่าที่อ้างว่าเป็นเรื่องจริง อันนี้เป็น creepypasta แท้ๆครับ เขียนโดยใครสักคนที่เขาไม่บอกชื่อ เขาเขียนบนกระดานข่าวโฟจัง หมวด X ที่ถือว่าเป็นหมวดเรื่องเล่าน่ากลัว เอาจริงๆสำหรับผู้บรรยายแล้ว เรื่องนี้ไม่ค่อยเนียนนะครับ เราเป็นคนไทยต่างรู้ดี ถ้าจะเล่าเรื่องผีของประเทศไทยให้มันน่ากลัวจริงๆล่ะก็ มีแต่คนไทยนี่แหละครับ ที่จะเล่าได้แบบเข้าใจผีไทยมากกว่าชาวต่างชาติ ผู้แต่งเรื่องนี้น่าจะเป็นชาวฮ่องกง เพราะคนฮ่องกงจะตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้แหละครับ เขาคงไม่ได้เคยมาเมืองไทยจริงๆด้วยซ้ำ เพราะถ้าเคยมาเนี่ย เรื่องเล่าของเขามันจะน่ากลัวกว่านี้แน่นอนครับ และถ้าในอนาคตมีใครนำเรื่องเล่านี้มาเล่ากันในวงสนทนา ก็จงอย่าได้ไปทำอะไร ให้ผู้ที่เล่าเรื่องนี้ต้องหยุดชะงักไประหว่างเล่านะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าความจริงนั้น มันช่างไม่มีเสน่ห์ เอาเสียเลย และอย่าลืมติดตามชมมิติที่6 Creepypasta ที่จะมาเล่าให้ฟังกันสักวัน ที่ตอนนี้ยังไม่รู้จะยึดเอาวันไหนเป็นวันเล่าดี ถ้าใครอยากจะแนะนำเรื่องเล่าอะไรแบบนี้ ก็บอกมากันได้นะครับ ถ้าตรวจแล้วปลอดภัยไม่ติดเหลือง ผู้บรรยายจะนำมาแปลและเล่าให้ฟังที่นี่แน่นอนครับ หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี